ใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าMV มากมาย
สวัสดีครับชุมทางฮอตโชว์ครับอาหารเป็นยากับอาจารย์โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่
ไม่
สวัสดีอี
ะสวัสดีค่ะ
พูดพร่ำทำเพลงนะฮะเรามาถึงก็โชะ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 เลย
กรอบ โชะโชะเลยครับ
ดึกแล้วเนี่ยก็ต้องอะไรที่มันกระฉับกระเฉง
อืม
ท่านผู้ชมหลายคนที่นอนดึกตื่นเช้านอนดึกตื่นสายหรือว่าจะนอนดึกแล้วไม่ยอมนอนนอนไม่หลับอาการเหมือนกันหมดครับเราจะมีอาการไม่สดชื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบการกินอยู่ขับถ่ายมันเปลี่ยนแปลงไปหมด
อืม อืม
เมื่อนอนไม่เป็นเวลากินไม่เป็นเวลาตื่นไม่เป็นเวลาสิ่งที่ตามมาจะเป็นอะไรบ้างครับ
รวนต่อระบบทั้งการขับถ่ายทั้งระบบย่อยทั้งระบบเลือดระบบไหลเวียนเลือดพังหมดเจ๊ง
อืม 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 อืม
อาการที่ท่านจะเกิดขึ้นหรือท่านมีอาการต่อไปนี้ กรุณารับฟังตรงนี้เลยนั่นคืออาการของการ ถ่ายไม่เป็นเวลา
ถ่ายไม่เป็นปกถ่ายไม่เป็นถ่ายไม่
ถ่ายไม่ปกติ
ถ่ายปกติอ่า
ปกติพี่ผมเคยเจอคนไข้นะพี่นก
หรือ อืม
ถาม ถ่ายอุจจาระเป็นไงปกติ
ถ่ายปกติใช่ทุกคนจะพูดอย่างนี้
เขาบอก ถ่ายปกติ
อืมใช่
ถ่ายปกติแล้วถามไปถามมา ก็บางทีก็3 วันก็จะมีถ่าย
อืมถ่าย
ก็เลยเราก็เลยคิดในใจว่า
ถ่าย 3 วันปกติ
เอ๊ะถ่าย3 วันครั้งปกติเอ๊ะมันปกติยังไง
คือมันเป็นปกติของเขา
อาจจะเป็นปกติของ
ใช
เขาคิด่ว่าเป็นปกติของเขาแต่ผมบอกว่า
เขา
ถ้าคุณถ่าย2 วันครั้ง3 วันครั้งเนี่ย ไม่ดีแล้วนะครับ
อืม
ไม่ดีแล้วถ้ายังวัยรุ่นอยู่ ก็ถือว่าถ้าปล่อยไว้เวลาคุณโตขึ้นอายุ 30-40 จะมีชีวิตที่ลำบากแน่นอน
อืม
ใช
โอ้ล่าสุดพี่นกอันนี้ต้องพูดอันนี้พูดได้ละ
่
พูด
อ้างอิงได้เนาะ
ได้
นะครับ กลุ่มผมบอกเคยรณรงค์แล้วเรื่องอาการผูกท้องผูกมากๆเนี่ย
อืม
ต้องระวังสภาวะของความดันเลือดที่มันสูงมันไปทำให้เกิดสภาวะสโตรกก็ดีหรือหลอดเลือดอุดตันก็ดี
อืม อืม
นี่ไงอาจารย์สุกมล
อืม
อาจารย์สุกมลท่านเป็นแพทย์แผนปัจจุบัน แต่ว่าท่านทำงาน ตลอดเวลา
อืม
แล้วก็ทานไม่เป็นเวลาที่สำคัญคือท่านทานอาหารสำเร็จรูปแล้วอาหารแช่แข็ง
แช่แข็ง
แล้วก็ปัญหาก็เกิดเป็น
อืม
เลือดเหนียว
อืม
อืม
จากการไม่ถ่ายอุจจาระร่างกายก็ดูดซึมอุจจาระเก่าออกไปก็เป็นกรดในเลือด
ไม่กินน้ำ
กินน้ำน้อย
น้ำก็กินน้ำน้อย
ท้ายที่สุดเส้นโลหิตฝอยในสมองแตก
อืม อืม
ซึ่งบอกท่านผู้ชมเลยว่าไม่ใช่เรื่อง ที่มันง่ายๆแล้วมันดูแบบไม่ต้องสนใจนะคือนั่นคือเรื่องของการถ่ายอุจจาระเนี่ยการถ่ายอุจจาระเราเน้นมากๆคือคุณจะต้องถ่ายอุจจาระ ทุกวัน และอุจจาระของคุณที่ถ่ายออกมาจะต้องสีสว่างนั่นหมายถึงว่าสุขภาพจะดีคือ
อ๋อ
เหลือง
เหลืองอ่อนๆเหลืองอ่อนๆก็คือเป็น
อ่อน
เขาเรียกว่าสีเหลืองมันคือมาจากน้ำดี
Okay.
ที่มันไปย่อยในตัวของ อาหารที่เราทานเข้าไป
อืม
เนาะมันก็จะออกมาเป็นสีเหลืองอ่อนๆอันนี้ก็คือบ่งบอกถึงสุขภาพของน้ำดีด้วย
อืม
ว่าระบบย่อยเราย่อยได้ดีอันนี้ก็คือเรียกว่าอุจจาระบอกสุขภาพได้ระดับหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าเกิดออกมาเหนียวเหนียวดำๆแสดงว่า
อืม
เราอาจจะกินอาหารที่เรียกว่าไม่ตรงเวลา พอไม่ตรงเวลาแทนที่น้ำดีมันจะไปสามารถย่อยพวกนี้ได้
อืม
มันก็ย่อยได้ไม่เป็นปกติ
ใครก็ตามฮะ ท่านอุจจาระเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบกดชักโครกราดน้ำสังเกตนิดนึงสีเป็นอย่างไร
อืม
คล้ำน้ำตาลแก่โอ้โหออกดำ มีมูกเคลือบอยู่อันนี้ก็ไม่ค่อยดีใช่ไหม
ถ้าเป็นมูกเลือดไม่ค่อยดีแล้ว
ถ้ามีเลือดติด
มีเลือดติดก็อาจจะบ่งบอกถึงลำไส้มีแผล
มีแผล อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นสีน้ำตาลเข้มดำอาจ
ดำนี้อาจจะไม่ดีแล้วเริ่มเขาเรียกอาจจะกินเนื้อสัตว์เยอะ
รู้สึก
นะแล้วก็เขาเรียกว่าหนืดมันหนืดเกินไปก็คือบ่งบอกถึงทำให้การที่เรียกว่าจะเบ่งออกมาการย่อยยาก
อืม
ย่อยได้ยากขึ้น
เพราะฉะนั้นท่านที่มีอาการเหล่านี้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะแก้ไขอาการด้วยเครื่องดื่มแสนอร่อย เรื่องของอุจจาระเป็นเรื่องสำคัญนะฮะวันนี้ท่านผู้ชมครับเรากำลังรณรงค์ให้ท่านผู้ชมเนี่ย พยายาม ดู อุจจาระ หลังจากที่ท่านถ่ายอุจจาระมันฟังดูอาจจะดูแบบจิตๆนิดนึงแต่ว่า มันสำคัญจริงๆครับ เราต้องดูของเราเองครับ
อืม
ใคร
จะไปเรียกคนอื่นมาดูก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้เนาะ
จะดูยังไง
นั่นน่ะสิครับ
อย่าลืมนะขั้นตอนสำคัญนะ เน้นย้ำกันหลายๆรอบเพราะว่าอยากให้ท่านดูเองไม่สีน้ำตาลแก่ไม่ดำไม่เข้มไม่มีมุกเลือด
อืม
มีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งผิดจากเหลืองนุ่มไปเนี่ย แสดงว่าท่านต้องปรับละ
อืม
สิ่งหนึ่งที่เราจะปรับกันในวันนี้ก็คือ ปรับการกระตุ้นการขับถ่ายโดยอาจารย์จบเฉียวและอาจารย์อีฟฮะ
จะปรับอย่างไรเราก็คงใช้อันเดิมครับผมเนื่องจากผมเป็นหมอมะขามอยู่แล้วผมก็ต้อง
อืม
ครับ
มีมะขามเป็นหลักนะเพราะนั้นวัตถุดิบของเราก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของมะขาม
ครับ
เนาะหาง่ายราคาถูกนะครับทำเองได้แต่ทีนี้ครั้งแรกเราเคยพูดไปแล้วเรื่องของเราเอามะขามแล้วเราก็เอาไปแช่ได้มาเป็นน้ำมะขามเปียก
Okay.
ครับ
อย่างนี้เนาะทีนี้อยากจะเพิ่มถ้ามีเนาะนะครับเราก็ไปเอากลุ่มของ ใบมะขาม มาต้มน้ำใบมะขามก่อน
ฮะ เอาใบมะขามมาต้มน้ำ
เอาต้มน้ำใบมะขามก่อนแล้วเอาน้ำใบมะขามมาคั้นมะขาม
มาใส่ใน
มาใส่ในมะขามเปียก
มะขามเปียก
ถูกต้องครับผม
เอาใบต้มน้ำมะขามมาใส่ในมะขามเปียกเป็นฝักๆแล้วก็ยีมัน
ใน ครับผมมา ยีมันปกติเราคือใช้น้ำร้อนถูกต้องไหมครับ
ฮะ
อันนี้เพิ่มสรรพคุณเพิ่มอีกมันจะช่วยกระตุ้นหนักขึ้นหน่อย
แต่ว่าใบมะขามจะหายากกว่าเนื้อมะขามนะตอนนี้
ไม่เป็นไรถ้าไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปถ้าไม่มีเอาอย่างนี้ก่อน
ปากมะขามจะหาได้ใบก็จะหาซื้อยากเลย ตลาดมีขายใช่ไหมใบมะขามเนี่ย
ตลาดก็มีขายครับผมใบมะขามอ่อนนี่ผมยังซื้อเลยใช้ยอดมาได้
ยอดใบมะขาม
เอออาจารย์
นี่ เนี่ย
โอ้
ผมซื้อมาตลาดเนี่ย
โห นี่ก็คือไอ้เจ้านี้ก็คือ
เขาเอาไปทำต้มยำไงครับผม
ใช่ไก่ยอด
ไก่
ต้มยำไก่ยอดมะพร้าวเอ้ยยอดมะขาม
ใบมะขาม
ใช่ครับนอกจากทำเป็นเครื่องดื่มได้แล้ว
อ่อน แต่เขามีความฝาดนะมันก็ไม่ได้ว่าเชิงระบายสักขนาดนั้นนะ
อันนี้ล้างยังอาจารย์
เขาเรียกว่า ล้างแล้วครับล้างแล้วครับ
ล้างแล้วค่ะ
ขออนุญาตผู้ชมนะฮะ
กินได้เลยครับ
อืม
วันนี้ทาง ทีมงานบอกว่า
เหมือนเขาเรียกว่ารู้ปิดรู้เปิดไง
วันนี้ทางทีมงานบอกว่ารู้
เพราะมันมีความฝาดแล้วมันก็มีความเปรี้ยว
ผมมีความรู้สึกว่าผมเป็นวัว นะกินใบไม้อ่ะมันคงรสชาติเนี้ยเนาะ
อร่อยมันๆใช่ไหมครับเปรี้ยวๆมันๆ
เปรี้ยวๆมัน
ค่ะ
เราก็เอาเนี่ย
อืม
ยอดมะขามอ่อนเนี่ยไปต้มน้ำก่อนแล้วเอามาคั้นมะขามเพิ่มฤทธิ์นะครับอันนั้นเราจะทำเป็นตัวกลุ่มของเครื่องดื่มแต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำเป็นตัวกลุ่มของอาหารก็ไม่ยากเลย
เพิ่ม อืม
ต้มยำแต่ว่าถ้าเราจะกินให้เกิดคุณสมบัติไอ้ต้มยำไก่กินให้เป็นคุณสมบัติทางยาช่วยการระบบอะไร
ต้มยำไก่มะขามอ่อน ต้องกินน้ำเยอะ
คุณต้องกินเป็นหม้อเลยนะ เพราะงั้นเราไม่ต้องไปทานขนาดนั้นให้เป็นหม้อ
ๆ
เราย่อส่วนมาให้เป็นถ้วย
มันก็เป็นถ้วย
อืม
แล้วกินง่ายๆนะเรามาลองดูว่าจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างครับอาจารย์
ใช่ เดี๋ยวเราทำอันเดิมก่อนเนาะทำอันเดิมก่อน
ทำเดิมก่อนก็คือ
วันนั้น คือครั้งที่แล้วเราใช้โซดาใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราไม่ใช้โซดาแต่เราอยากถามยังอยากจะให้มันแบบ มีความมี texture หน่อย
ไม่มีโซดาอยู่ในตู้เย็น
ไม่มีโซดาอยู่ที่เจนถาม
เพราะว่าไม่มีใครดื่ม
ใช้น้ำเปล่าได้ไหมได้
น้ำแร่ทุกชนิดคือน้ำด่าง
Okay.
ซึ่งดีกับร่างกายบางคนสงสัยว่าไอ้น้ำเปล่าที่มันเป็นน้ำแร่กับน้ำเปล่าธรรมดามันต่างกันยังไง
อืม
อาจารย์ครับน้ำเปล่าธรรมดากับน้ำแร่
น้ำเปล่าธรรมดาน้ำเปล่าธรรมดาถ้าผ่าน RO ก็คือมันจะไม่มีแร่ธาตุอะไรเลยมันก็คือน้ำที่เป็นน้ำจริงๆที่เป็นน้ำเปล่าๆไม่มีแร่ธาตุใช่เพราะว่า
ไม่มีแร่ธาตุ
อืม
เวลารับประทานเข้าไปแล้วมันจะไปดึงเกลือแร่ต่างๆในร่างกายเขาไม่ค่อยนิยมสมัยก่อน
ปกติเขาใช้ทำแลบทำปฏิบัติการคือทำให้สะอาดเฉยๆค่ะ
สมัยก่อน น้ำอันนี้เรียกว่ามันบริสุทธิ์จริงๆ
ใช่แต่ขาดคุณสมบัติ
น้ำบริสุทธิ์จริงๆก็ยังไม่เหมาะกับร่างกายเพราะไม่มีเกลือแร่ถูกไหม
ถูกต้องครับผม
อืม
คราวนี้
มันก็จะไปดึงมันไม่นี่มันดึงเกลือแร่ในร่างกายออกมา
อ๋อเหรอ
อืม
ด้วย
เอามันก็ยิ่งถ่ายเกลือแร่ออกสิ
ใช่ครับผม
อืม
อย่างนั้นคนป่วยที่พวกโซเดียมต่ำก็ไม่ควรกิน ก็ควรจะกินน้ำด่าง
กินน้ำด่างใช่ครับผม
น้ำด่างหรือน้ำแร่หรือพูดง่ายๆว่า mineral การอ่านข้างขวดเป็นเรื่องสำคัญถ้าคุณต้องการอะไร อ่านสักนิดหนึ่งแล้วคุณจะมีคุณสมบัติมันจะมีคุณสมบัติที่ดีกับตัวคุณเองเดี๋ยวเราจะกลับมาพร้อมกับการเตรียมนะมะขามเปียก น้ำเปล่าน้ำแร่จะดีมากนะฮะเกลือ
อืม
นะน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเหมือนเดิม
นะฮะเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเลย
นะฮะเอาละครับท่านที่มีอาการท้องอืดท้องถ่ายไม่หมดถ่ายอุจจาระทุกวันแต่ปริมาณไม่เยอะถ่ายอุจจาระออกมาแล้วมีสีเข้มถ่ายอุจจาระออกมาแล้วมีก้อนแข็งนะครับมีมูกต่างๆนะฮะลองเริ่มต้นด้วยการ
อืม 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 อืม
ทาน ของอร่อยที่ดีต่อสุขภาพในการขับถ่ายนะฮะอาจารย์จบเจียวเชิญ
ครับผมวันนี้นำเสนอบอกไปแล้วเนาะต้องมีมะขาม
มะขามเอามายี
เอามายี
น้ำอุ่น
น้ำอุ่นก็ได้
ให้ข้นๆ
หรือถ้าอยากเพิ่มสรรพคุณก็ต้มน้ำใบมะขามเอามาคั้น
แต่วันนี้เราจะเป็นเอาของเดิมนี่แหละ
ของเดิมนี่แหละ
ต่อจากเมื่อวาน
ต่อจากเมื่อวาน
น้ำมะขามที่ยีน้ำอุ่นเหลือไว้
ครับผมต่อมาอีก2อันนะครับผมก็คือ
ทำอะไรต่อครับ มะกรูดและมะนาว
มะนาวเราจะใช้นี่เราเรียกว่า3ใบเถามันไม่ใช่3ใบเถา
สามมะ
3มะ
ธรรมะ
อันนี้เรียกว่าสูตร ฟอกเลือด
ฮะ
ล้างไขมัน
ฮะ
กระตุ้นระบบขับถ่าย
ฮะ
นะ ลดคอเลสเตอรอลอะไรต่างๆ
คือท่านผู้ชมสามารถทำเองได้นะครับเราพยายามเอาสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วพยายามทำให้ดูบ้านที่สุด
อ้าวโอเคเราทำแบบเดิมนะครับผม
ทำอย่างเดิมนะครับเริ่มต้นจาก
เราได้มะขามเปียกมานะครับ3ช้อน ใส่ลงไป1 2นะครับ3นี่
สามช้อน
ได้ละนี่3ช้อนนะ
ไปไงต่อ
โอเคครับผมหลังจากนั้นครับผม
ให้ท่านผู้ชมเห็นชัด
มะกรูดหอมนะครับ สัก 1ลูก
อืม
เห็นนะ มะกรูดนี่นะมะกรูด บีบเค้นๆลงไปต่อไป นะมะนาว มะกรูดมะนาวเนี่ยนะครับเปลือกอย่าเพิ่งทิ้งนะ เก็บเอาไว้เม็ดอย่าเพิ่งทิ้ง
ครับ
เม็ดมะกรูดเม็ดมะนาวเก็บเอาไว้ใส่โหลตากแห้งแช่ใส่โหล อุ้ย
แก้ไข้
เม็ดยังเก็บพ่อคุณพ่อตุกระหม่อม
แก้ไข้ได้ค่ะ
นะแก้ไข เดี๋ยวเราไปทำยาได้แล้วก็เป็นยาอมด้วยเอาไปคั่วแล้วกวัก พวกแผลร้อนใน
โอ้โห
ในปากเราได้สามะแล้วเนาะทีนี้ นะครับ ตามสูตรเนาะตะกี้ก็คือมะขาม 3ช้อนนะ
มะขาม มะกรูด
มะกรูดครึ่งลูกมะนาวครึ่งลูก
ครึ่งลูก มะนาวครึ่งลูก
อืม
นะครับก็ใช้3ช้อนเหมือนเดิมเนาะใช้1 ต่อเสมอภาคนะ1
เสมอภาค
2 3โอเคเกลือสำคัญ นะเกลือ
หนึ่งหยิบมือโอ้โหดูท่า ดูเนี่ยทำกันสดๆ
ครับผมหลังจากนั้นก็เอาฝา
อืม
ปิดฝา
ปิด
อืม
ชอบมาก
ได้เนาะโอเค
ผมว่าอาจารย์เนี่ยมีความใฝ่ฝันอยากเป็นบาร์เทนเดอร์มากกว่าเป็นหมอ <laughs> ดูหน้าตามีความสุขเหลือเกินเวลาที่แบบว่า
นะครับมาแล้วก็เขย่าเขย่าไปนะครับ
เขย่าบาร์เทนเดอร์เนี่ยเขย่าเพื่อ
เอาให้มันเกิดการผสมกัน mix กัน
อ๋อ
อื
โอ้โหยังจะมี
ออ่ะครึ่งหนึ่งอ่า
ลีลา ขอให้บอกเลยว่าลีลาอาจารย์นี่นะ
อืม
นึกภาพไม่ออกจริง
เห็นไหมเราได้แทนที่ไม่ต้องเป็นโซดาเราก็
อืม
ทำได้เช่นเดียวกัน
เนี่ยผมเพิ่งจะรู้นะไอ้ฝานี่เขากลับข้างเอาไว้ตวง จริงๆนะไม่เคยรู้เลยนะ
มะนาวนี่เรียกมะนาว
มะนาวแล้วกันแต่งมะนาวแล้วกันเนาะ
พ่อบุญเติม
อืมจะได้ดูน่ากินเงี้ยเหรอ
นี่ โอเค ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็พอได้ นะ
อาจารย์ยกมาทางนี้เดี๋ยวผมก็ดึงออกแล้ว
ของผม
ใส่ใบ ใส่ใบสะระแหน่
ใบสะระแหน่นิด
อ่า อ่า
โอ้โห
นึง โอเค
อาจารย์ไม่เอาสลัดใส่ไปซะเลยนะ
ของผม
หรือพี่นกเป็นช้ำในอยู่ไหมคะเอาบัวบกแทน
โอ้โหอาจารย์ของผมเนี่ยต้องกินใบบัวบกเป็นอาหารหลักเลยครับ
อันไหนของใครนะอันไหนของใคร
อันนี้แก้วโฉมนี่แก้วพี่นก
อันนี้แก้วพี่นกในอันนี้ครับผม
โอ้แก้วผมทำไม
พี่นกต้องหวานหวานหน่อยครับ
มีปาดด้วย
อืม
เมื่อสักครู่นี้เราได้ให้ท่านผู้ชมเห็นวิธีการทำน้ำมะขาม โดยทำเอาน้ำมะขามเปียกนะครับ
อืม
ผสมกับ น้ำมะกรูดและน้ำมะนาว
มะกรูดมะนาว
น้ำสามมะ
สามมะ
อืม
คือมะแรกอ่ะมันยังถ่ายไม่สะใจหรือยังไงไม่รู้ไอ้เจ้าสามมะไอ้เจ้ามะนาวกับมะกรูดจะมีคุณสมบัติเพิ่มเติมจากการกระตุ้นขับถ่ายอย่างไรครับอาจารย์
อ๋อ มันกระตุ้นการระบายเพราะว่าตัวมะกรูดเนี่ยมันมีน้ำมันของเขาเนี่ยตัวผิวของน้ำมันของ มะกรูดกับมะนาวเนี่ยมันช่วยการ ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดเกิดการไหลเวียนได้ดีขึ้น
แล้วคราวนี้พอเราเอาไอ้เจ้ามะกรูดกับมะนาวมาผสมในน้ำมะขามเปียกคุณสมบัติของน้ำมะขามเปียกมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
เอามันก็ต้องเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นก็คือมันช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดฟอกเลือดได้ดีขึ้นแต่มันจะมีความเปรี้ยวมีความหอมที่ออกมามากกว่ามะขามอย่างเดียวแล้ว
อืม
ก็เป็นแล้วแต่ความชอบแล้วทีนี้
มันก็จะช่วยขับเสมหะได้ดีขึ้นมะขามจะเป็นเปรี้ยวแบบออกหวานนวลๆใช่ไหมคะแต่มะกรูดหรือว่ามะนาวเนี่ยมันจะเปรี้ยวแหลมตรงเนี้ยค่ะก็จะมีสรรพคุณใช่
มันเป็นจุด กลมกล่อมนี่ไงเราถึงบอกว่าสามมะแล้วเอาไปปรุงในต้มยำ
อืมก็จะเป็น
ต่างๆ
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าต้มยำไทย
ต้มยำไทย
คุณผู้ชมฮะ
อืม
ต้มยำไทยมันไม่ใช่ต้มยำน้ำข้นนะ ต้มยำไทยเนี่ยมันเป็นน้ำใสนะแล้วต้มยำน้ำใสเนี่ย
อืม
ถ้าใส่แค่มะนาวอย่างเดียวแบบปัจจุบันไม่อร่อย
โดด
มันจะ
มันโดด
เปรี้ยว
มันโดด
จี๊ดเลย
แหลม
จี๊ดเลยใช่ครับ
ใช่
ในอดีตเขาใส่สามมะ
อ่า
มันยังมีส้มซ่า
อ่ายังมีสารพัด
ยังมีน้ำส้มซ่า น้ำส้มปี๊ด
ส้มซ่าใช่ลูกเล็กๆไหม
ไม่ค่ะ
ลูก
มัน
ลูกใหญ่
เป็นไง
เป็น
พอสมควรแล้วเขาใช้เปลือกมาทำอาหาร
เขาใช้เปลือกมาทำอาหาร
อ๋อเหรอ
ใช่ช่วยในเรื่องของกลิ่นแล้วก็ความหอม
ใช่
แต่กี้เราสัญญาว่าเราจะชิมเนี่ย
อ้าวชนแก้วค่ะ
จานเราต้องชิมให้ท่านผู้ชม
ชนแก้วก่อนครับผมเห็นไหม
สามมะ
อันนี้คือน้ำสามมะ
โอเค ไม่มีโซดา
มะขามมะนาวมะกรูดไม่ใส่โซดา
มะนาวมะกรูด ไม่ใส่โซดาแต่ใส่
ใช้ การเช็ค
การเช็คแล้วก็ใช้น้ำดื่ม
น้ำดื่มน้ำแร่อ่า
น้ำแร่
อ่า
ก็คือเป็นน้ำด่างแทนที่น้ำด่างครับ
น้ำด่าง แล้วนี่ก็คือด่างชั้นดีเลย
นี่คือด่างเลยใช่ไหม
นี่คือด่างชั้นดี เป็นไงครับรสไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
อืม
ไม่เหมือน ไม่ค่อยหวานละ
ไม่ค่อยหวานแล้ว
ไม่ค่อยหวานแล้วก็พอไม่มีโซดาเนี่ยความเปรี้ยวมันจะโดดขึ้นมาหน่อยนึงอะ
อือหือ
กลิ่นมะขามที่ขึ้นจมูกมันเปลี่ยน
อืม
เป็นกลิ่นนำที่หนึ่งเลยกลิ่นมะกรูด
อืม
แล้วก็มากลิ่นมะขามแล้วไปสุดท้ายคือกลิ่นมะนาว
อืม
มันเรียงลำดับนี้นะ
อืม
มะกรูดนำมะขามตามและมะนาว
คนที่ถ่ายปกติทุกวันนี้ทานได้ไหมคะเมนูนี้
ทานได้สิทานได้แน่นอน
คนไทยปกติก็ทานได้
อ๋อ
คนไทยปกติก็ทานได้ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือวงเล็บนะ
อืม
เฉพาะผมคิดนะ คือผมเนี่ย ใช้ในการที่ลดพุง
อืม
อ๋อ
คือผมไม่มีพุงเพราะผมทานพวกยาพวกนี้เอาไว้ถ่าย
อืม
เออ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราเข้าสู่อายุพอ50ปุ๊บเนี่ย40กว่า50พุงจะเริ่มลงพุง
อร่อย
อาจารย์อีฟอยากกินใช่ไหมอ่ะกินได้
น้ำนี่กลิ่นมะกรูดชัดเลย พอกลิ่นมะกรูดมา
อืม
อืม
นี่นะฮะแล้วตามด้วยกลิ่นมะขามมันก็หอมแปลกๆเอาละครับ
อืม
อาจารย์เป็นไง
อื
อืม
ม อร่อยค่ะ
โอเคสดชื่น
<laughs> สดชื่นตื่นเลยค่ะ
สดชื่นดีนะ
อืม
กินแล้วทำให้เรารู้สึกสดชื่นตาสว่างมาในทันทีแล้วมันไม่ได้จี้จ้าดเลยมันกินแบบนุ่มๆสบายๆวันนี้เราทำน้ำสามมะทานกันนะครับน้ำมะขามเปียก
อืม อืม
น้ำมะกรูดน้ำมะนาวผสมกันในอัตราส่วนก็คือน้ำมะขาม3ช้อนโต๊ะ น้ำมะกรูดครึ่งลูกน้ำมะนาวครึ่งลูกตามด้วย
อืม
น้ำผึ้ง
อืม
3ช้อนโต๊ะ
ใช
อืม
่
นะแล้วก็เกลือ
ครับ หนึ่งลำหัด
นะ1ลำหัด1 ลำหัดคือไอ้ที่คุณเห็นฝรั่งมันโรยเกลืออย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยถ้าแปลออกมาแพทย์แผนไทยเขามีวิธีการโรยอย่างนี้นะ
อืม
เขาเรียกว่า1ครั้งเนี่ยของการหยิบเกลือแล้วโรยลงไปเขาเรียก1ลำหัดเอาละฮะน้ำสามมะเน้นย้ำอีกทีเมื่อเห็นกรรมวิธีการทำแล้วเรื่องของคุณสมบัติหลังรับประทานครับอาจารย์โฉบครับ
อืม
ครับ
ทานอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรครับ
ทานอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรทานได้ทุกวันแน่นอนไม่มีปัญหา
ได้ทุกเด็กผู้ใหญ่กินได้หมด
ครับ เด็กผู้ใหญ่กินได้หมดแต่เด็กถ้าชอบเปรี้ยวก็โอเคเลยแต่ถ้าเกิดว่าชอบหวานเราก็สามารถเพิ่มตัวของ ความหวานน้ำ
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
ผึ้งได้นะครับหรือ
หรือน้ำตาลกรวดอืม
จะเป็นกลุ่มของไซรัปที่เป็นหญ้าหวานไซรัปก็ได้ตัวนี้นั่นแหละครับผมมันช่วย
อืม
ทำให้ร่างกายเย็นลงกินแล้วจะเกิดการระบายเกิดการขับถ่ายฟอกเลือดฟอกโลหิตนะครับทำให้โลหิต
อืม
ที่หนืดนะครับมันเกิดกระบวนการ
โฟล
ใสขึ้นหรือเกิดการไหลเวียนของระบบเลือดได้ดีขึ้น
อืม อ่ากัน อืม
กินแล้วจะรู้สึกสดชื่นเพราะว่ามีตัววิตามินซีแหละนะครับผม
อืม
นะก็จะทำให้เราสดชื่นกระปรี้กระเปร่ากินตอนเช้าๆได้นะครับกินก่อนเข้านอนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทำให้รู้สึก หลังจากที่เรากินแล้วจากความที่เราเฟสสดใสแล้วเนาะก็จะเกิดความผ่อนคลายได้ทั้งกระตุ้นทำให้ตื่นตัวแล้วก็ช่วยกระตุ้นการนอนหลับเช่นเดียวกันเป็นในตัว
กระตุ้นให้สดชื่นในเวลากลางวัน ในขณะเดียวกันที่คุณกินก่อนนอนก็จะทำให้คุณหลับง่ายว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผม
อ่า
กินก็ดีเหมือนกันมันแปลกนะบางอันกินแล้วตาสว่างบางอันกินแล้วก็
อืม
จะหลับแต่อันนี้อยู่ในอันเดียวกัน
อยู่ในอันเดียวกันแต่ไม่ใช่ว่ากินตอนเช้าสดชื่นปุ๊บแล้วจะไปหลับบ่ายนะ
ก็เป็นไปได้กันนะจ๊ะ
เป็นไปได้
แต่อันนี้ก็คือว่าท่านผู้ชมฮะผมทานแล้วคือทานมาแล้วแล้วก็ทานเองบ่อยถ้าเราทานแล้วเราถ่ายได้เยอะเนี่ย
อืม
โอกาสที่เราจะมีอะไรสะสมในร่างกายก็น้อยลง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอาจารย์
แต่ก็ที่สำคัญก็ต้องอย่าลืมออกกำลังกายด้วยเนาะ
ใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับควบคู่ไปด้วยกัน
ยืดเส้นยืดสาย
ตอนนี้ก็หันมาออกกำลังกายแล้วเอาละวันนี้ท่านผู้ชมฮะเน้นย้ำนะครับท่านผู้ชมที่มีอาการ
อืม
ท้องผูกถ่ายทุกวัน แต่สีเข้มก้อนแข็งหรือถ่ายน้อยเพราะเวลาไปถามคนไข้
ค่ะ
ถ่ายทุกวันไม่ถ่ายทุกวันถ่ายเยอะไม่ถ่ายเยอะ
อืม
แต่บางทีก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าถ่ายแต่มันถ่ายแหละแต่เขาเรียกว่ามันไม่
แค่นี้
ไม่สุดลำไส้
สุด ไส้ใช่
อืม
ไอการไม่สุดไส้มันอาจจะเกิดจากลมไม่พอก็มีเดี๋ยวเที่ยวหน้าค่อยมาพูดว่า
ลมเบ่งไม่พอ
ลมเบ่งไม่พอใช่ครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องถ่ายออกให้เยอะที่สุด
อืม
จนกระทั่ง การถ่ายของเรานั้นออกเป็นของอุจจาระใหม่ที่มีสีเหลืองอ่อน
อืม
อันนั้นละถึงจะเรียกว่าเป็นของใหม่เมื่อไหร่ยังเป็นสีเข้มยังเป็นของเก่าอยู่เพราะฉะนั้นลองทำทานดูน้ำ3
ใช่
มะท่านจะสามารถมีเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพที่ทำโดยตัวท่านเองย้อนหลังไปดูกับบัคกะบูได้นะครับกับช่อง
อืม
YouTube ได้มีอาการอะไรไป
อืม
search ดูได้นะครับเรื่องราวของอาหารเป็นยาโดยอาจารย์โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟครับวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์
อ้าว
นี่ครับเราเรียกทางการแพทย์แผนไทยว่าน้ำด่าง
น้ำด่างใช่ครับ
น้ำแร่ทุกชนิดคือน้ำด่างนี่คือน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน and mineral water
ขอบคุณครับเดี๋ยวเอามาชงน้ำต่อ
ครับขอบคุณ ครับผม และผลิตภัณฑ์ที่ทำให้คุณ มีความสุข LED
ขอบคุณครับ
ครับผมพรุ่งนี้เจอกันกับเรื่องอะไรดีกัน
ยังคงอยู่กับม็อกเทลและน้ำด้วย
ระบบขับถ่าย
อ่า
เราจะช่วยให้ท่านมีระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นและเราเชื่อว่าผิวพรรณที่ดีมาพร้อมกับระบบขับถ่ายที่ดีสวัสดีครับ
ระบบขับถ่าย สวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์